สวัสดีค่ะ ทำกระเป๋าปะกันนะคะ เพื่อนๆทำบล็อกไว้เลยนะคะ กระดาษแข็ง จะเป็นกระดาษแข็งที่แบบเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะก็ได้นะคะ หรือเป็นอะไรก็ได้ที่แข็งๆเนี่ยเราวาดลงไปได้เลย ถ้าปากกระเป๋าเนี่ย5 นิ้วครึ่ง ถ้าปากกระเป๋า5 นิ้วครึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยเรามากกว่าประมาณครึ่งนิ้วหรือ3กระเบียดก็ได้นะคะ ให้เขามากกว่า อันนี้มีปะบนใบเล็ก แล้วก็มีแบบแหลมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเพื่อนๆทำบล็อกไว้เนี่ยเวลารีดหุ้มเนี่ยจะง่ายนะคะ แล้วก็จะออกมาสวย อันนี้เป็นถ้าเรามีผ้านะคะ ใช้แนวริมผ้าเนี่ยพับลงมาเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบไม่อัดกาว พับเย็บนะคะ ไม่เอาโค้งนะคะ พับเย็บเขาจะสวยกว่า แล้วก็ เนี่ยพับเย็บลงมา1 นิ้ว ถ้าจะเล่นลายผ้าก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้คือถ้ามีผ้าเนี่ยเราใช้เกณฑ์อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะวาง ประมาณนี้ อันนี้เป็นแบบอัดกาว ถ้าอัดกาวเนี่ย เราจะโค้ง ไม่พับเย็บนะคะ เพราะว่าเขาจะหนา แล้วเวลารีดเขาจะขึ้นเงา แล้วก็ใช้โค้งเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบอัดกาวนะคะ อันนี้พอดีถ้าเราพับเย็บเสร็จเนี่ย เราต้องมารีดคลายตะเข็บก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะย่น ถ้าเราแบบตัดแล้วรีดลงไปเลยเนี่ย เขาก็จะมีริ้วๆนะคะ เราก็รีดคลายตะเข็บก่อนเลยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วก็ตัดเลยนะคะ ถ้ามือใหม่เนี่ยเผื่อนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าตามที่โรงงานเขาเก่งแล้วนะคะ เขาก็จะเผื่อประมาณแค่เซนเดียวเขาก็จะหุ้มได้เลย มือใหม่ก็เผื่อไป นิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ พอชำนาญแล้วเราก็ค่อยลดนะคะ อันนี้เป็นแบบ กระเป๋าแหลมนะคะ ส่วนมากจะใช้กับกระเป๋าบน อันนี้เป็นปะบน เอาเหล็กทับตรงกลางค่ะ ให้เขาอยู่นะคะ หรืออะไรก็ได้ค่ะ ทับเขาไว้ให้เขาอยู่ เราก็ไล่มาจากข้างนะคะ ด้านข้าง แล้วก็มือก็ม้วนมาค่ะ ครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็มาฝั่งนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็จับเขา ตัดข้างในได้แล้วตัดข้างใน เซนหนึ่งหรือว่าเกือบถึงเซนก็ได้นะคะ เขาก็จะออกมาแบบได้แบบมน เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นมุมแหลม เราก็หุ้มด้านข้างก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาด้าน ตัดก็เหลือเซนหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็น ชุดเดทนะกระเป๋าปะด้านล่างเนี่ยเราก็จับเขาหุ้มอ่ะ ถ้าทำแบบนี้จะง่ายกว่าที่เราแบบว่า ไม่มีกระดาษนะคะ ถ้าไม่มีกระดาษตรง มนๆเนี่ย เราจะต้องใช้เนาหรือเดินด้ายกระตุกเพื่อให้เขากลมนะแต่ถ้ามีกระดาษเนี่ยเขาจะง่าย เราก็จับแบบให้เขาเข้ามาได้เลย เนี่ยกระเป๋ามนถ้าสมัยก่อนนะแบบทำ แรกๆเนี่ย ก็จะต้องใช้เนาหรือไม่ก็เดินจักรนะเพื่อให้เขากลม แต่เดี๋ยวนี้ใช้แบบเนี้ยจะง่ายนะแล้วเร็วด้วยนะคะแล้วออกมาก็สวย เวลาเราเสร็จแล้วไปปะเนี่ยหวีเข็มที่เราไปปะเนี่ย เราอย่าเดินได้ห่างนะคะของช่างจะใช้แบบ ประมาณเบอร์ หวีเข็มเนี่ย เดินแบบริมๆเลยนะคะหวีเข็มก็จะประมาณเบอร์1นิดๆคือถ้าเราเดินห่างมากเนี่ย เขาจะดูงานไม่ละเอียดนะคะอันนี้ ก็จะประมาณเนี้ย วิธีปะกระเป๋านะคะก็ขอบคุณค่ะ